ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรมญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในวันนี้เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระพุทธบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น ข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบแทบเท้าของพระองค์ เพื่อรับฟังธรรมจากพระองค์ พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรม กลับมา กับข้าพระพุทธเจ้า เพื่อนำมาเผยแผ่ ดังนี้ว่า ลูกเอ๋ย คิดมากทำไม ความคิด ที่ลูกนั้นคิดมาก คิดไปแล้วจะได้อะไร ลูกเอ๋ย จงอย่าคิดมากเลย เพราะความคิด มันไม่ช่วยอะไรลูกหรอก ความคิดนั้น ทำให้ลูกนั้น สับสน ทำให้ลูกนั้น ยิ่งมืดมนเข้าไปใหญ่ ลูกเอ๋ย อย่าคิดมากเลย หายใจเข้า หายใจออก และตั้งสติของลูก เอาไว้ ที่ศูนย์กลางกาย สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆ ให้ถึงในท้อง สูดลมหายใจนั้น เข้าไปครั้งใด ก็ให้จงระลึกรู้ ถึงลมหายใจนั้นเถิด อย่ามัวแต่ ส่งจิตนั้น ออกไปวุ่นวะวุ่นวาย อยู่ในที่ตรงนั้นบ้าง ตรงนี้บ้างเลย เพราะว่ามัน ไม่ช่วยอะไรลูกหรอก ไม่ว่าลูกนั้น จะมีความทุกข์ ก็ให้วางความทุกข์นั้นไว้ เพราะในความเป็นจริงแล้ว ความทุกข์เหล่านั้น ก็เปรียบเสมือนควันไฟ ที่มันอาจจะทำให้ลูก แสบตา แต่สักพักหนึ่ง ควันไฟนั้นก็จะหายไป มันไม่ได้จะอยู่กับลูก ตลอดเวลาหรอก จงตั้งจิตของลูกให้มั่น อยู่กับลมหายใจเข้าออก อยู่กับตนเอง เพื่อสร้างกำแพง ขึ้นมา กั้นตนเอาไว้ ไม่ให้ควันไฟ คือความทุกข์เหล่านั้น เข้ามาวุ่นวาย ในจิตของลูกได้ จงทำเช่นนั้นเถิด ความทุกข์นั้น ก็จะไม่เข้ามา หาลูกอีกเลย เพราะว่าลูกนี้ ได้มีกำแพง ไว้กันความทุกข์นั้น ด้วยสติที่ตั้งมั่น ของลูกแล้ว ไม่ว่าลูกนั้น จะปรุงแต่ง คิดมาก คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ สร้างจินตนาการ ไปไกลแสนไกล ถึงเรื่องที่ดีๆก็ตาม มันก็ทำให้ลูกนั้น วุ่นวายอยู่ดี และในความเป็นจริงก็คือ ความสุขเหล่านั้น สิ่งที่ลูกคาดหวังเอาไว้ คิดปรุงแต่งเอาไว้เหล่านั้น มันอาจไม่เป็นอย่างที่คิดก็ได้ เมื่อไม่เป็นอย่างที่คิด มันก็จะกลับกลายมาเป็น ความทุกข์ ที่มาทำร้าย ตัวของลูก ในที่สุด ลูกเอ๋ย จงอย่าคิดมากเลย อย่าคิดถึงอดีตที่ผ่านมา เพราะว่ามันผ่านไปหมดแล้ว บัดนี้ นำมาเปลี่ยน นำมาแก้ไข ทำใหม่ ไม่ได้อีกแล้ว มีแต่สิ่งใหม่ๆเท่านั้น ที่จะเกิดขึ้นใหม่ ต่อจากนี้ไป ด้วยสติ ด้วยปัญญา ของลูกในปัจจุบัน อดีตที่ผิดพลาดไป ก็เพราะว่าเราไม่มีสติ ตอนนี้ จงตั้งสติของตนให้มั่น แล้วทำในปัจจุบัน ให้ดีเถิด ถ้าหากว่าลูกนั้น กำลังคิดมาก ถึงในเรื่องที่ เป็นเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น เรื่องของอนาคต ก็จงอย่าคิดเลย เพราะว่ามัน เป็นเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นเลย มันอาจจะเป็นอย่างที่คิด หรืออาจจะ ไม่เป็นอย่างที่คิดก็ได้ จงเอาจิตของตน ตั้งมั่นไว้ ที่ลมหายใจเข้า หายใจออกของตนเถิด หากว่ามีเรื่องนั้น เรื่องนี้ เข้ามากวนใจ ก็จงอย่าสนใจกับมันเลย แม้ขนาด เรื่องของเราเอง เราก็ยังต้องปล่อยวาง แล้วเราจะคิดถึง เรื่องของคนนั้นบ้าง เรื่องของคนนี้บ้าง ไปทำไม จงปล่อยวางเถิด หายใจลึกๆเอาจิตนั้นตั้งมั่นไว้ ที่ศูนย์กลางกาย เรื่องที่ผ่านไปแล้ว ก็ปล่อยให้มันผ่านไป เรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น ก็อย่าเพิ่งไปนึกถึงมัน คิดมากทำไมลูกเอ๋ย ความคิดจะช่วยลูกได้หรือ ยิ่งคิดก็ยิ่งวุ่น ยิ่งคิดก็ยิ่งสับสน ยิ่งคิดปัญญาก็ยิ่งมืดมน ไม่เห็นหนทาง ตั้งมั่นที่จิตของตนเถิด อย่าคิดเลย ให้ปัญญาเป็นผู้บอกเราเอง ความคิด กับปัญญานั้น มันต่างกันลูกเอ๋ย ความคิด คือสิ่งที่ทำให้เรา วุ่นวาย ทำให้เราสับสน ความคิดก็เปรียบเสมือน คนที่วิ่งไปเรื่อยๆ ไม่ยอมหยุด ไม่ยอมพัก วิ่งไปแล้วก็วิ่งมา วิ่งไปวิ่งมาอยู่อย่างนั้น เหนื่อยแล้ว ก็เลยมีแต่ความทุกข์ ลูกลองเดินไปเดินมา สักพักหนึ่ง แล้วไม่หยุดเลยดูสิ จะเป็นยังไง คงจะมีแต่ความเหนื่อย คงจะมีแต่ความล้า ความทุกข์ใจใช่ไหม ความคิดนั้น ก็ไม่ต่างอะไร จากคนที่วิ่งอยู่ได้ เดินอยู่ได้ แต่ปัญญา นั้นเหมือนคนที่พักผ่อน จนเต็มกำลังแล้ว กายนี้ไม่เหนื่อย ไม่ทุกข์ ไม่ร้อน ไม่วิ่งวุ่น กายนี้มีพลังมากพอ ที่จะทำสิ่ง ต่างๆทั้งหลาย ให้เกิดประโยชน์ ปัญญาจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อมีความสงบเท่านั้น ตราบใดที่ยังมีความคิด วุ่นวายอยู่ ปัญญาจะไม่เกิดขึ้นเลย ลูกเอ๋ย การคิดมากนั้นไม่ได้ประโยชน์อะไร ไม่ช่วยแก้ไขปัญหาอะไรเลย กลับตรงกันข้ามกันซะอีก มันสร้างปัญหาให้กับเรา ตั้งแต่ ในตัวของเราแล้ว คิดมาก ก็เลยเป็นทุกข์ เป็นทุกข์แล้ว ก็เลยพาเอาความทุกข์ของตน ไปฝากพ่อบ้าง แม่บ้าง ฝากบุคคลที่เรารัก ต่างๆเหล่านั้นบ้าง คนที่อยู่ด้วยอยู่ร่วมบ้าง เราทุกข์เองไม่พอ ยังเอาความทุกข์ไปฝากบุคคลผู้อื่นอีก ทุกข์ใจไปนานๆ เดี๋ยวก็ลามไปถึงร่างกาย ทำให้ร่างกายเจ็บป่วย ทีนี้ก็ทุกข์กายมาด้วย ก็เลยไม่มีประโยชน์อะไรเลย ความทุกข์ ที่เกิดจากความคิดนั้น มีมากมาย ความคิดมาก เป็นต้นเหตุของการ ที่จะทำให้ทุกอย่างพังลงไป ทั้งสุขภาพจิต สุขภาพกาย ทั้งกิจการงานที่จะประกอบจะทำไป ทั้งคำพูด ทุกสิ่งทุกอย่าง มีแต่จะเสื่อมจะพังไปลูกเอ๋ย แต่ปัญญา ปัญญาจะเป็นสิ่งนำทางให้เรา มีสติ และเมื่อคนที่มีสติมีปัญญา เขาทำอะไรก็ตาม ย่อมแก้ไข ปรับเปลี่ยน ทำให้สิ่งที่แย่ๆดีขึ้นได้ ปัญญาและสติ จะทำให้เราไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ป่วยจิต ไม่ทุกข์กาย ทุกข์ใจ ปัญหาใหญ่จะกลายเป็นเล็ก ทุกอย่างจะดีขึ้น ลูกเอ๋ย ฉะนั้นจงอย่าคิดมากเลย หากว่าลูกนั้น มีเพื่อนอยู่ด้วยกันทั้งสองคน หนึ่งคนคือไอ้เจ้าคิดมาก หนึ่งคนคือสติปัญญา ลูกจะคบใคร เมื่อไอ้เพื่อนคิดมากนั้น มันพลอยแต่จะทำให้เราเดือดร้อน นำพาความหายนะมาสู่เรา เรายังจะคบกับมันอีกหรือ เมื่อไอ้เจ้าสติปัญญา เป็นเพื่อนที่ดี คอยแก้ไขปัญหาให้เรา คอยนำพาความสงบให้เรา คอยช่วยเหลือ ทำให้ปัญหาใหญ่กลายเป็นเล็ก ปัญหาที่เล็กหายไป ทำให้เราเป็นสุขสงบ ในจิต ทำให้ปัญหาต่างๆลดน้อยลง ลูกจะเลือกคบใคร ฉะนั้นจงอย่าคิดมากเลย ตั้งสติให้มั่นเถิด เมื่อเราปล่อยตัว ปล่อยตนของเรา ให้ไปคบกับไอ้คิดมาก เราก็จะคิดอยู่อย่างนี้ ไม่รู้จบ แต่ถ้าหากว่าเรา รู้จักดึงตัวของเรา ให้มาสงบ ให้คบกับไอ้สติปัญญา เราก็ย่อม จะได้เข้าไป คบกับสติและปัญญา ทุกสิ่งทุกอย่าง ขึ้นอยู่กับตัวของเรานั้นจะเลือกลูกเอ๋ย ว่าเราจะเดินไปในทางไหน วันนี้ทำได้นิดหน่อย ก็ทำไปก่อน วันพรุ่งนี้ก็ทำอีกนิดหน่อย ก็ทำไปเรื่อยๆ จนกว่าเรานี้ จะมีสติปัญญาเป็นเพื่อน และจะเลิกคบ กับไอ้เจ้าคิดมากได้ จงพิจารณาเช่นนี้เถิด แล้วลูกจะไม่คิดมาก จะไม่ว้าวุ่น จะไม่เจอกับ ความทุกข์อีกเลย พระพุทธองค์ท่าน ได้ทรงเมตตาแสดงธรรมกับข้าพระพุทธเจ้า ดังนี้ ข้าพระพุทธเจ้า จึงได้พิจารณาธรรมนี้ จนกระจ่างแจ้งในจิตแล้ว และนำมา ถ่ายทอดธรรม ให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง เช่นเดียวกันกับข้าพระพุทธเจ้า ขอให้ท่านทั้งหลายจงพบความสุขสงบ เลิกคิดมาก ขอให้ท่านทั้งหลาย จงได้เข้าถึงความพ้นทุกข์เช่นดังคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆคนเถิดสาธุ